ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องรีบ
เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะศาลจังหวัดนนทบุรี วันที่ 28 มิถุนายน 2566 หมายจับ นายเจต ใช่เราไหม
ใช่ครับ
ในข้อหานะ
ครับ
ร่วมกันฉ้อโกงประชาชนแสดงตนเป็นคนอื่น และร่วมกันโดยทุจริต หรือโดยหลอกลวง นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลอันบิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน หรือ ข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะให้ผู้อื่น หรือประชาชนเสียหายนะ อายุความ 10 ปี นะ นำส่งสถานีตำรวจภูธร รัตนทิเบศร รู้ว่ามันมีหมายจับ
รู้ครับ
รู้แต่หลบไปที่นี่
ครับ
อ๋อ แล้ว รู้ได้ไงเขาส่งหมายไปที่บ้าน
ส่งไปที่บ้านครับ แต่ว่าผมไม่ได้อยู่
แล้วก็หลบมาอยู่ที่ตา
เมียอยู่ เมียโทรมาด่า
ไปยังไงไปเปิดบัญชีเองหรือว่า
เขา มาหาที่วิน
บัญชี
เขามาหาที่วิน เขามารับเขามาให้เราไปเปิดบัญชีเขาจ้างเปิดบัญชี
เขาบอกว่าจะเอาไปทำอะไร
เขาก็บอกว่าเอาไปไอ้นี่พวกคาสิโน
บอกว่าเอาไปคาสิโน
ก็ไอ้พวกสล็อตพวกเนี้ยครับ ไม่มีอันตรายมันบอก
ก็เป็น4 บัญชี
ครับ คือไปเปิดให้เขาแต่ไม่รู้เขาใช้เท่าไหร่เราก็ไม่รู้อะ
เขาให้เท่าไหร่
บัญชีละ500ครับ
บัญชีละ500
ครับไปเปิดเสร็จแล้วก็มาให้เขาเขาก็ตังค์ให้เราแค่นั้นเอง
ทำ ATM ด้วยนะ
ทำพี่
ทำ ATM
ATM ด้วยแอปด้วย
แล้วก็ได้รหัสมา
ก็ให้เขาไปหมดเลย